แฟนคลับรุ่นใหญ่นะครับ ก็คุณคิงก่อนบ่ายแล้วกันนะครับ ออกมาโพสต์ Facebook นะครับ บอกว่าสนามสามอ่าวสเตเดียมนะครับ รังเหย้าของประจวบ เอฟ ซี เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกใช้งานต่อไปแล้วนะ ถ้าการเลือกตั้งอบจ.นะครับ เปลี่ยนมือนะครับ ก็เดี๋ยวจะเลือกตั้งอบจ.กันนะครับ ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ ก็ทำให้เนี่ยแหละตามโพสต์ของคุณคิงเลยนะครับ
อืม อ่า อ่ะประเด็นนี้เห็นเป็นดราม่าอยู่ใช่ไหมเพราะมันเกี่ยววงการฟุตบอลใช่ไหมอันนี้ผม
ใช่ ใช่
เราไม่เห็นเนาะ ว่าไอ้สิ่งที่ คุณคิงก่อนบ่ายเนี่ยเอามาเอามาโพสต์เนี่ยว่ามีการปราศัยเนี่ยผมว่าก็ถ้าใครมีไอ้นี่ดีกว่า
คลิป
เออใครมีคลิปหรือว่ามีข้อความอะไรต่างๆต้องคลิปสิมันถึงจะได้ชัดเจนเนาะคลิปปราศัยที่เขาบอกว่ามีผู้สมัครท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าจะปิดใช่ไหม
ใช่ต้องคลิป จะปิดเพราะว่าคุณพ่อของผู้สมัครท่านหนึ่งนะครับ คุณพ่อเนี่ยบอกว่าถ้าลูกชายชนะเลือกตั้งนะครับ จะปิดสามอ่าว
อืม
อ่า
เอาเป็นว่าผมว่าถ้าใครมีคลิปนั้นน่ะเอามาให้ดูหน่อยดีกว่า
หลังไมค์มา inbox มา
เออ inbox มาให้ดูหน่อยเพราะว่าเออมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเอ่อเรื่องของฟุตบอลอยู่แล้วแต่ถ้า ไม่มีเนี่ยอันนี้เราไม่รู้นะว่าเป็นการไปกล่าวเพื่อที่จะอะไรซึ่งกันและกันหรือเปล่านะเอออันเนี้ยก็ผมว่าก็
อืม
ฟังหูไว้หูก่อนจนกว่าจะมีหลักฐานนะ
อืม
เรื่องของการเมืองเนี่ยมัน มันพูดลำบาก
ครับ
นะครับ
คือสนามอบคือสนามสามอ่าวเนี่ยจริงๆอ่ะมันคือมันชื่อสนามอบจ.ประจวบคีรีขันธ์
ครับ
มันก็เหมือนกับอบจ.ขอนแก่นอ่า
อ่าของสนามของอบจแหละ
อ่าที่ขอนแก่นยูไนเต็ดก็มาใช้อ่าที่ชลบุรีอ่ะ
อ่า
ยู ที เอ Stadium เนี้ยไดกินปัจจุบันใช้ไดกินตามสปอนเซอร์เนี่ยก็เป็นของอบจ.เหมือนกัน
อืม
ทุกที่เนี่ยเป็นของอบจ.ก็อย่างเงี้ยครับคือการเมืองพออ่านั่งนายกอบจ.เนี่ยก็อนุญาตให้ใช้สนามเป็นรังเหย้า
อืม
ก็เหมือนกันเช่นเดียวกับการประจวบนะครับที่เป็นสนามของอบจ.อยู่แล้วแล้วก็ใช้สามอ่าวสเตเดียมนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ามีการเลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วมันเกิดเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนอะไรนะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่เพียงแต่ว่าคุณคิงเขาก็ไปได้ยินมาเขาก็เลยมาโพสต์มันก็เลยเป็นประเด็นที่ในโซเชียลแล้วกันแต่ว่า
อืม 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 เออ
ในมุมมองของสื่อมวลชนคือถ้าคุณมีคลิปหรือใครเห็นคลิปอ่าจะได้แบบจะได้แบบ
เออส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยอยากอยากดู
ยืนยันข้อมูลของที่คุณคิงโพสต์ชัดเจนเลย
ใช่ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของ Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน